สวัสดีจากกรุงมิลานประเทศอิตาลีนะคะ ที่นี่คนอิตาลีจะเรียกว่ามิลานโนสุนันทวดีอยู่ที่นี่ค่ะ กับงานมหกรรม รถมอเตอร์ไซค์ระดับโลก อีคมาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ในวันนี้นะคะเรามากับ เอ พี ฮอนด้า ค่ะ เพื่อที่จะไปดูว่านวัตกรรม สอง ล้อในโลกยานยนต์ที่ใหม่ที่สุดมันเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ
บริษัท เอ พี ฮอนด้า จำกัดผู้จัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda ในประเทศไทย โดยคุณอารักษ์พรประภากรรมการบริหาร นำคณะสื่อมวลชน เหินฟ้าสู่ประเทศอิตาลี เพื่อเข้าร่วมงานแสดงรถจักรยานยนต์ระดับโลก ซึ่งจัดติดต่อกันเป็นปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ที่กรุงมิลานประเทศอิตาลี หรือ อีคมา สองพันสิบสาม ซึ่งมีผู้เกี่ยวข้องในธุรกิจมอเตอร์ไซค์จากทั่วทุกมุมโลก เข้าร่วมงานกว่า สามสิบห้า ประเทศ และมีบูธจัดแสดงมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บูธการเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ของปี สองพันสิบสี่ Honda ในงาน อีคมา อิตาลีครั้งนี้ มีทั้งสิ้น สิบสาม รุ่น แบ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด หก รุ่น และได้อัปเกรด รุ่นที่มีอยู่แล้วในตลาดขึ้นมาเป็นเวอร์ชันใหม่ของปี สองพันสิบสี่ ทั้งหมดอีก เจ็ด รุ่น ได้แก่ วี เอฟ อาร์ แปดร้อย เอฟ Crossover ซี บี อาร์ หนึ่งพัน อาร์ อาร์ Intriga เอ็น ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ เอ็น ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ เอส และ ซี บี อาร์ สามร้อย และเป็นที่น่าภูมิใจว่าทาง Honda อิตาลีได้สั่งนำเข้ารถจักรยานยนต์ที่ผลิตจากโรงงานในประเทศไทย คือรุ่น ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ และ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ เพื่อมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานมหกรรมรถจักรยานยนต์ อีคมา สองพันสิบสาม ครั้งนี้โดยเฉพาะ มิสเตอร์ชินโกะ คิมาตะ ประธานบริษัท Honda อิตาลีจำกัด และมิสเตอร์วิโต ชิคชิติ ผู้อำนวยการฝ่ายขาย Honda อิตาลี อธิบายว่า ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ และ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ จากเมืองไทย จะยิ่งเข้ามาเพิ่มความร้อนแรงให้กับตลาดรถมอเตอร์ไซค์อิตาลี เพราะว่าทั้งสองรุ่นเป็นรถที่ตลาดรอคอย ด้วยคุณภาพมาตรฐานการผลิตเดียวกันกับที่อิตาลี จึงมั่นใจว่า Honda อิตาลีน่าจะทำยอดขายได้ในทุกรุ่น ตามเป้าปีนี้ได้ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน คัน เตรียมพบกับรถจักรยานยนต์ Honda รุ่นใหม่ที่เปิดตัวแล้วในงาน อีคมา ทั้งซีรีส์ ซี บี อาร์ ห้าร้อย และ ซี บี หกร้อยห้าสิบ ได้ที่บูธรถจักรยานยนต์ Honda ในงาน Motor Expo สามสิบ พฤศจิกายนถึง สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้เมืองทองธานี
สุนันทวดีอุทาโยรายงานจาก อีคมา สองพันสิบสาม มหกรรมรถมอเตอร์ไซค์ระดับโลกครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด จากมิลานประเทศอิตาลีค่ะ